สวัสดีครับ Design Thinking คำคำนี้เราได้ยินกันบ่อยมากเลยใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่าจริง ๆ แล้วแก่นของมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบหมดเปลือกเลยครับ ว่ามันคืออะไร และมันทำงานยังไงในโลกธุรกิจจริง ๆ เรามาเริ่มด้วยคำถามที่น่าสนใจมากๆกันก่อนเลยดีกว่า อะไรคือสิ่งที่ผู้ชนะรางวัลโนเบลกับสตาร์ทอัพที่เจ๊งไม่เป็นท่าเนี่ยมีเหมือนกัน ฟังดูอาจจะแปลกๆนะครับ แต่เชื่อเถอะว่าคำตอบของคำถามนี้แหละครับ จะพาเราไปสู่หัวใจของ Design Thinking เลย คือก่อนที่เราจะไปดูเครื่องมือต่างๆ ของ Design Thinking นะครับ เราต้องเข้าใจกันก่อนว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาอะไรเป็นหลัก ซึ่งปัญหานั้นก็คือ ข้อจำกัดของหลักเหตุผลในการตัดสินใจของมนุษย์เรานี่เองครับ และนี่ก็คือคำตอบส่วนแรกของคำถามเมื่อกี้นี้ครับ บุคคลท่านนี้คือเฮอร์เบิร์ตไซมอน เขาคือผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลจากการศึกษาเรื่องที่ว่า ในชีวิตจริงเนี่ย คนเราตัดสินใจในองค์กรที่มันซับซ้อนมากๆ อย่างไร ไม่ใช่ในโลกของทฤษฎีที่สวยหรูนะครับ แต่คือในโลกแห่งความเป็นจริงเลย แนวคิดหลักของไซมอนที่โด่งดังมากเลยก็คือ bounded rationality หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือเหตุผลที่มีขอบเขต พูดง่ายๆเลยก็คือ มนุษย์เราไม่ใช่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ครับ เรามีข้อจำกัดเพียบเลย ทั้งข้อมูลที่มีไม่ครบ ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ หรือแม้กระทั่งเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดทำให้เราแทบไม่มีทางหาทางเลือกที่ดีที่สุดแบบ100%ได้เลย แล้วพอเป็นแบบนั้นผลที่ตามมาก็คือสิ่งที่เรียกว่า satisficing ครับ คือแทนที่เราจะพยายามหาทางออกที่สมบูรณ์แบบที่สุดจริง ๆ เรากลับเลือกทางเลือกแรกที่มันดีพอ หรือแบบเออพอแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปได้ก่อน ซึ่งนี่แหละครับคือจุดอ่อนสำคัญมากๆในการตัดสินใจเลย คำพูดนี้ยิ่งตอกย้ำปัญหาให้ชัดขึ้นไปอีกในบริบทขององค์กรเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราไม่ได้ตัดสินใจเพื่อตัวเองคนเดียวไงครับ แต่เราตัดสินใจเพื่อเป้าหมายของบริษัท ซึ่งนั่นก็หมายความว่าการเลือกทางที่แค่ดีพอเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบที่ใหญ่หลวงกว่าที่เราคาดคิดไว้เยอะเลย ทีนี้คำถามคือ แล้วองค์กรจะรับมือกับข้อจำกัดพวกนี้ได้ยังไง นี่แหละครับคือจุดที่ Design Thinking เข้ามามีบทบาทสำคัญ มันคือแนวทางที่มีโครงสร้างชัดเจน ที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามข้อจำกัดของมนุษย์ แล้วก็ตัดสินใจได้ดีขึ้น โดยมีคนเป็นศูนย์กลางนั่นเอง เอาล่ะครับ มีความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งที่เจอบ่อยมาก คือคนมักจะคิดว่า Design Thinking เป็นสูตรสำเร็จที่ต้องทำตามเป๊ะๆ1 2 3 4 แต่จากงานวิจัยขนาดใหญ่ที่ศึกษาถึง 221 โครงการ เขาพบว่าจริง ๆ แล้วมันเหมือนกล้องสลับลายมากกว่าครับ คือมันเป็นชุดเครื่องมือที่เราสามารถหยิบมาผสมผสาน พลิกแพลงให้เหมาะกับสถานการณ์ตรงหน้าได้ แล้วในกล่องเครื่องมือที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง หลักๆ เลยก็จะมี 6 อย่างนี้ครับ ตั้งแต่การค้นหาความต้องการของผู้ใช้จริง ๆ ว่าเขาอยากได้อะไรกันแน่ทำความเข้าใจปัญหาให้ลึกถึงแก่นของมัน ท้าทายสมมุติฐานความเชื่อเดิมๆของเรา ไปจนเป็นการสร้างไอเดียด้วยภาพให้คนอื่นเห็นภาพตรงกัน แล้วก็เรียนรู้ผ่านต้นแบบ คือลองทำของเล็กๆ ออกมาทดสอบก่อนจะลงมือทำจริงจัง หัวใจสำคัญของมันก็คือการเลือกใช้เครื่องมือให้ถูกกับงานครับ ไม่ใช่ว่าทุกโปรเจกต์จะต้องใช้ครบทุกเครื่องมือนะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเป้าหมายของเราคือการออกแบบ user experience หรือ UX เนี่ย เราก็จะเน้นไปที่การทำความเข้าใจผู้ใช้กับการสร้างต้นแบบเยอะหน่อย แต่ถ้าโปรเจกต์นั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงองค์กรครั้งใหญ่ การท้าทายความเชื่อเดิมๆของคนในองค์กรอาจจะกลายเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดก็ได้ ทีนี้มันก็มีคำถามต่อมาที่น่าคิดมากเลยนะครับ ก็คือ และถ้าเรามีกล่องเครื่องมือที่ดีแล้ว แต่พอลงมือทำจริง ๆ ไอเดียนั้นมันก็ยังล้มเหลวอยู่ดีแหละ ซึ่งเรื่องนี้แหละครับ จะเชื่อมกลับไปที่คำถามเปิดของเราเกี่ยวกับสตาร์ทอัพที่ล้มเหลว คำพูดที่ทรงพลังของเนลสันแมนเดลาประโยคนี้ชี้ให้เราเห็นภาพชัดเลยครับว่า นอกจากเครื่องมือที่ดีแล้วเนี่ย ทัศนคติก็สำคัญไม่แพ้กันเลย มันคือการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่มองว่าความล้มเหลว มันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการเรียนรู้ที่ล้ำค่า เพราะว่าความกลัวความล้มเหลวเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินหรือเวลาที่เสียไปนะครับ แต่มันมีต้นทุนทางใจที่ซ่อนอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นขวัญกำลังใจของทีมที่ถูกทำลาย ความรู้สึกว่างานที่ทุ่มเทไปมันสูญเปล่า ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ ที่มันคอยฉุดรั้งไม่ให้องค์กรกล้าที่จะลองเสี่ยงทำอะไรใหม่ ๆ ทางแก้ก็คือการปรับเปลี่ยนมุมมองครั้งใหญ่เลยครับ จากวัฒนธรรมที่วัดผลสำเร็จกันที่การส่งมอบงานว่าปล่อยฟีเจอร์ไปได้กี่ตัวแล้ว ไปสู่วัฒนธรรมที่ให้คุณค่ากับการเรียนรู้ให้ได้เร็วที่สุด คือเราจะฉลองกับทุกการเรียนรู้ แม้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาบอกว่าไอเดียของเรามันผิดก็ตาม อันเนี้ยเป็นเทคนิคเล็ก ๆ ที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ลองเปลี่ยนคำดูจากการเรียกงานว่าโครงการหรือโปรเจกต์มาการเรียกว่าการวางเดิมพัน คือแค่คำง่ายๆคำนี้เนี่ย มันช่วยย้ำเตือนทุกคนในทีมได้ดีเลยว่า เฮ้ย ผลลัพธ์มันยังไม่แน่นอนนะ และเป้าหมายที่แท้จริงของเราคือการเรียนรู้ให้เร็วที่สุด ไม่ใช่แค่ทำตามแผนให้มันจบๆไป เอาละครับ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว สมมุติว่าตอนนี้เรามีทั้งเครื่องมือที่ดีที่สุด มีทั้งทัศนคติที่ถูกต้องแล้วคำถามคือ แค่นี้มันจะเพียงพอสำหรับความท้าทายที่มันใหญ่และซับซ้อนที่สุดของสังคมเราจริงๆเหรอ คำตอบก็คืออาจจะไม่พอครับ โดยเฉพาะเมื่อเราต้องเจอกับสิ่งที่เรียกว่า wicked problems หรือปัญหาที่ซับซ้อนสุดๆ มันคือปัญหาที่มันพันกันยุ่งเหยิงไปหมด จนไม่มีทางแก้ไขที่ง่ายและถูกต้องเพียงหนึ่งเดียว อย่างเช่น ปัญหาความยากจน ปัญหาโลกร้อน หรือปัญหาสาธารณสุข และนี่คือจุดที่ Design Thinking แบบเดิมๆ อาจจะต้องพัฒนาไปอีกขั้นครับ จากที่เคยโฟกัสแค่ผู้ใช้หรือ the user แค่คนเดียว มันอาจจะต้องขยับไปมองภาพที่ใหญ่ขึ้น คือมองทั้งระบบที่เกี่ยวข้องทั้งหมด หรือที่เรียกว่า critical design thinking ซึ่งจะเน้นการสร้างพื้นที่ให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้เข้ามาถกเถียงเพื่อหาทางออกในระดับโครงสร้างร่วมกัน ตัวอย่างของสตาร์ทอัพที่ชื่อแชร์เนี่ยสะท้อนภาพได้ดีมากเลยครับ คือการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผู้บริโภคอย่างเรา รู้สึกดีที่ได้ซื้อของและได้ช่วยเหลือคนอื่นไปในตัวด้วย มันอาจจะเป็นแค่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเท่านั้น แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เข้าไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่ทำให้เกิดปัญหานั้นขึ้นมาตั้งแต่แรกเลย และนี่คือคำถามสำคัญที่เราอยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้ได้คิดกันต่อนะครับว่า มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะต้องเปลี่ยนจากการแค่แก้ปัญหาของผู้ใช้ ไปสู่การออกแบบระบบใหม่ทั้งหมดที่ปัญหานั้นมันอาศัยอยู่ นี่อาจจะเป็นความท้าทายที่แท้จริงของการออกแบบในอนาคตก็ได้ครับ